จำได้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้เนี่ยตุลาพฤศจิกา มันฮิตกว่าเพลงคริสต์มาสอีกนะ
Sadvertising มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก Production House ตัวไทยประกันชีวิตเอง แล้วก็เอเจนซี่โฆษณา สิ่งที่เราพยายามสร้างร่วมกันเนี่ยมันทำให้เกิดคำว่า Sadvertising ในศัพท์การตลาดในวันนี้ Sadvertising มันก็คือหนังโฆษณาที่สื่อสารอารมณ์และความรู้สึกได้ลึกซึ้งนะครับกินใจต่อผู้ชม
ถ้าในวงการ การตลาดโฆษณาเนี่ย เราคงจะพราวเล็กๆที่มีคน recognize การพยายามจะพัฒนา ความก้าวหน้าของโฆษณา
ภูมิใจแทนทั้งไทยประกันชีวิตแล้วก็โอกิวี ที่มีใครสักคนหนึ่งเห็นคุณค่าในสิ่ง ที่เราทำผมคิดว่าไม่มีใครเจาะจงที่อยากจะ ทำให้มันเกิด ประโยคหรือคำนิยามแบบนี้ว่ามันเป็น advertising สิ่งที่ไทยประกันและโอกิวีอยากทำก็คืออยากทำแบรนด์ที่ดี ที่ทำให้คนรักแล้วก็คน มีความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ทำให้มันเกิดความสำเร็จต่อเนื่องอย่างยาวนาน มันก็มีจุดที่เราต้องทบทวนว่าเราควรจะ repositioning แบรนด์ไหมวันนั้นก็เป็นจุดที่โอกิวีได้รับงานในช่วงแรกๆแล้วก็เกิดการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งนำไปสู่ positioning ที่พูดถึงเรื่องของ value for life นะครับหรือคุณค่าของชีวิต value for life เนี่ย มันไม่ใช่ statement ที่เราจะ พูดเพื่อจะบอกให้คนเชื่อ แต่เราจะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คนรู้สึก ว่าชีวิตเราทุกคนเนี่ยมันมีคุณค่านะ value for life จะถูกตีความออกมาเป็น emotional เหมือนที่เราเห็นจากจุดเริ่มต้นของแคมเปญ Peace of Mind
คราวนี้โดยส่วนตัวเวลาทำงานนี่เราจะมองเรื่อง คนดูจะรู้สึกยังไงกับข่าวสารที่ออกไป เราต้องการบอก สิ่งที่มันเป็นส่วนสำคัญของชีวิต คือเรื่องชีวิตที่มีคุณค่า แล้วก็มีความรักในคุณค่านั้น โชคดีจริงๆที่เป็นคนชอบอ่านหนังสือ จริงๆสมัยก่อนชอบอ่านไทยรัฐมาก <laughs> ข่าวสุดท้ายอะไรเงี้ยมันจะมีข่าวที่เป็นข่าวสุดท้ายเนี่ย เป็นเรื่องที่คนผ่านไปอ่ะ แต่จริงๆมันมีเนื้อหา ประหลาดแล้วก็ พิลึกเกิดขึ้นตลอดเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ผู้หญิงคนหนึ่งไปหาหมอให้ช่วยทำคลอดก่อนกำหนดมันมีเนื้อหาประมาณแค่พารากราฟเดียวเอง แต่เห็นภาพไปหมดเลยว่า แม่จะต้องผ่าท้อง พ่อกำลังจะตาย หมอท่านเป็นผู้เฝ้าดูชะตากรรม ของวงจรชีวิตนี้
ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญคือคอนเทนต์ ผมเชื่อว่า content is a king มันหมายถึงว่าเนื้อหาของเรื่องราวต่างๆเนี่ยของหนังไทยประกันชีวิตเนี่ยมันต้องสามารถที่จะเชื่อมโยงกับบริบทของคนดูได้
ไอ กินข้าว
รู้แล้ว
รู้แล้วอะรู้อะไรฮะ
แม่รู้เรื่องบล็อกเชนไหม
และในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าการจะทำหนังโฆษณาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย หนังมันต้องสด แล้วก็โดนใจเพราะว่าไอ้ความเหมือนเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนโลกการพัฒนาหนังไทยประกันชีวิตเนี่ยไม่ได้พัฒนาเพื่อโฆษณาแต่พัฒนาเพื่อให้หนังเหล่านี้ได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนในสังคมได้ฉุกคิดแล้วก็หันกลับมาดูสังคมไทย
ผมจริงอยากจะพูดอิงธรรมะหน่อยนะ สำหรับหนังไทยประกัน คือเวลาเราทำงานเนี่ยลึกๆนี่เราเชื่อว่าคนดูเนี่ยมีกุศลจิต คือเราหวังว่าข่าวสารประเภท ลึกซึ้งอย่างไทยประกันเนี่ยมันจะเข้าไปกระแสะหรือสะเทือนในความมันทำให้ จิตใจของคนที่มีกุศลจิตเนี่ย เบิกบานแล้วก็รู้สึกดีจากการที่ได้มีส่วนเกื้อกูลชีวิตมนุษย์ด้วยกัน
คุณค่าของ สิ่งที่เป็นเป้าเวลาพี่ทำงาน ในงานไทยประกันคือ value ของงาน ถ้าความเศร้านั้นหรือความรู้สึกที่เรามีน้ำตาแล้ว มันทำให้ชีวิตเราไปต่อไม่ได้ พี่ก็ไม่อยากทำแต่หนังเนี่ยมันจะต้องให้ความคิดหรือให้คุณค่าอะไรกับเราบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เวลาที่เรามีอยู่นะวันเนี้ยมันเป็นเวลาที่มีค่าที่สุด
หนังที่ทำเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติคือ มีคุณค่ามากกว่า หนังธรรมดาทั่วไป แล้วก็มี Impact กับคนดูเสมอ
ผมว่าแคมเปญของไทยประกันน่ะ มันคือการทำให้คน ตระหนัก และระลึกถึงคุณค่าของชีวิต ผมว่านี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย จะตระหนักไปถึงคุณค่าชีวิตหรือคุณค่าของความรักก็แล้วแต่คนจะตีความ แต่มันไม่มีเป้าประสงค์ที่จะทำให้คน ต้องร้องไห้ต้องเสียน้ำตากับหนัง KPI ความสำเร็จมันไม่ใช่ว่าวันนี้คนทั้งเมืองร้องไห้มากแค่ไหน คนทั้งเมือง พูดความเศร้าของหนังมากแค่ไหนไม่ใช่ มันน่าจะเป็นประเด็นที่ว่าคนเข้าใจแก่นสารที่เราอยากจะให้เขารับรู้หรือรู้สึกหรือเปล่าซึ่งผมมักจะบอกว่า แคมเปญของไทยประกันชีวิตอ่ะมันจะทำงาน จบลงณวินาทีที่หนึ่งหลังหนังจบเสมอ
วิธีการเลือก message ของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่ผมอ่านแล้วบางครั้งเนี่ยเรื่องราวที่ผมอ่านเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวเนี่ย มันน่าจะถ่ายทอดต่อให้กับ สังคมได้ ผมก็จะหยิบไอ้ประเด็นเนี่ยขึ้นมาถกกับคุณกรณ์มาถกกับคุณเจ๋อหรือมาถกกับ คุณต่อว่าโอเคไอ้ประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะมาใช้แล้วทำให้เกิดเป็นหนังเรื่องนึงได้ไหม
ผมอยากตอบว่าทุกๆครั้งอ่ะเรามีคุณไชยเป็นโจทย์นะ คือเราไม่ได้หยิบจากการที่บอกว่าวันนี้พูดอะไรก็ได้ แบรนด์มันต้องมีวาระของแบรนด์อะว่าทำไมวันนี้แบรนด์ถึงอยากจะหยิบประเด็นนี้ เพราะไม่งั้นเนี่ยแบรนด์ก็จะเอา content and context ของเราไปต่อยอดไม่ได้เลย
หลักอันนึงในการทำงานที่ใช้มาตลอดคือ มันจะต้องเป็น controversial เสมอ My Girl ยุให้ เด็กท้องก่อนแต่งหรือเปล่าท้องก่อนบรรลุนิติภาวะ มีจุด controversial ให้คน ถกเถียงเสมอแล้วไม่มีใครชนะนะฮะ
Branding ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ storytelling นะครับมันเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องถ่ายทอดจิตวิญญาณของแบรนด์และเมื่อถ่ายทอดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแบรนด์มันสามารถที่จะวิวัฒนาการ ให้มันแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆและสุดท้ายมันจะเกิดความยั่งยืนเพราะฉะนั้นตลอดเวลาถ้า การทำหนังโฆษณาไทยประกันชีวิตจะเห็นได้ว่าผมกำลังพูดว่ามันคือการสร้าง branding และเมื่อเป็นสร้าง branding เมื่อไหร่มันควรจะเป็นการเล่าเรื่องราวต่างๆบนแกนใดแกนหนึ่ง
ความตั้งใจไม่ได้อยากให้ยาว ความตั้งใจคืออยากให้รู้สึก มันจะใช้เวลากี่วินาทีกี่นาทีผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้แค่ว่ามันต้องเข้าไปในหัวใจคนให้ได้ ถ้าคนไม่รู้สึกมันคือการเสียตังค์ฟรีของลูกค้า เมื่อไหร่ก็ตามแคมเปญที่มันไม่ทำงานกับผู้บริโภคเนี่ย อันนี้ผมว่าพี่กรณ์ก็พูดประจำนะว่า advertising is love it or hate it คุณไม่ต้องชอบมันหรอกคุณเกลียดมันก็ได้อย่างน้อยคุณพูดถึงมันอ่ะ มันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่อยู่แม้กระทั่ง discussion เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในหนังโฆษณา เรานึกภาพไม่ออกเรารู้แค่ว่ามันมีเพลงเคเซลาแต่ว่าการที่เราเด็ก ปกติหรือเด็กพิการมาอยู่ในเฟรมแล้วมีกล้อง 12-18 ตัวจับภาพ candid emotional ทั้งหมดทั้งแม่ และเด็ก นึกไม่ออกอ่ะจนแม่ง double head เลยอ่ะ
หนังของพี่ทุกเรื่อง จะมีตัวละครตัวหนึ่งเสมอ จะมีตัวละครตัวหนึ่งเสมอที่อยู่ในเรื่องแต่ไม่มีใครเห็นเลย คนนั้น คนนั้นน่ะคือคนดู พี่เห็นคนดูในหนังของพี่ตลอดเวลา เหมือนกับคิวเซราพี่เห็น คนดูในหนังของพี่ เพราะฉะนั้นตัวละครที่สำคัญที่สุดของพี่คือคนดู เพราะฉะนั้นคิวเซราเป็นตัวละครหนึ่ง ที่กำลังทำงานกับคนดู เขากำลังร้องเพลงให้พวกคุณฟังอยู่ ก็คือมันเป็นหนังที่ผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วยเหลือคน แล้วก็จบ ก็น่าสนใจตรงไหนอะคือไปเล่าสคริปต์นี้ให้กับลูกค้าที่ไหนฟังก็ไม่มีใครสนใจหรอก มันมีอะไรที่น่าสนใจหรอสำหรับ unsung สคริปต์ unsung ถ้าคุณถอดทุกอย่างออกมาเป็นตัวหนังสือแล้วคุณเอาสคริปต์นี้ไปขายลูกค้าทั่วประเทศไม่มีใครเขาซื้อหรอกคุณต่อคุณช่วยตอบผมหน่อยดิว่าไอ้การที่ช่วยหมาเอากล้วยไปแขวนที่ บ้านคนแก่ แล้วสุดท้ายมันคนดูมันจะร้องไห้ได้ยังไง เป็นหนังที่ไม่มี conflict ถ้าเราไปดูดีๆแล้วไม่มี conflict และนั่นคือความท้าทายของพี่แต่สิ่งที่ท้าทายไปมากกว่านั้นก็คือทุกคนอยากให้คนทำดีทั้งนั้นนะ ทั้งๆที่เรารู้ว่าทำดีแล้วไม่ได้อะไร แต่เราควรจะทำหนังให้คนทำความดีใช่ไหม ใช่ แต่ถ้าเขาถามเราอะ ว่าทำความดีแล้วมันได้อะไรอะพี่จะตอบเขาว่าไง เราจะไม่ได้อะไรเลย เพราะสิ่งที่เราได้มันแค่ความรู้สึก และมันเป็นความรู้สึก ที่เงินอ่ะมันซื้อไม่ได้
เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลก ที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
หนังเรื่องนี้ออกไปเนี่ย ผมตกใจที่สุดเลยอะตอนที่น้องมาบอกว่าพี่ แอสตันคูเชอร์แม่งแชร์หนังเรื่องนี้ว่ะ โหในวันนั้นแม่งแบบ มีคนมาถามผมมึงจ่ายแอสตันคูเชอร์เท่าไหร่อ่ะ พอกูไม่รู้จักเขาเลยไม่จ่ายแล้วคือแม่งแบบ คือแม่ง phenomenon ทั้งโลกเลยอ่ะ แล้วมันเหมือนกับผมว่าโลกมันก็คงคิดแบบเดียวกันอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Unsung Hero น่าจะทำ best record ของประเทศเลยอะในยุคเริ่มต้นของโซเชียลมีเดียที่หนังมันไวรัลแบบ โหเป็นหลักหลายสิบล้านแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ
จริงๆไอ้ซีนนั้นไม่ได้ดีไซน์ มันอยู่ตรงนั้นคือ พี่กรณ์ยังนั่งอยู่ข้างนอก พี่ก็อยู่ข้างใน พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะถ่ายอันนี้ พี่กรณ์ก็ไม่รู้ว่าพี่จะถ่ายอันนี้ ไม่มีใครในกองถ่ายรู้ว่าจะถ่ายอันเนี้ย แต่พี่เห็นเค้กอยู่ข้างหน้าเห็นไอ้พ่ออยู่ตรงนี้แล้วจู่ๆ พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ย คุณต้องเตรียมตัวที่จะพูดกับลูกอะไรบางอย่าง พี่แม่งร้องไห้เลยแล้วรู้สึกว่า แล้วพี่เกลียดการที่ตัวพี่เองจะต้องร้องไห้เพราะพี่ ทุเรศตัวเองอะ แล้วพี่เดินออกไปแล้วดูว่าใครร้องไห้บ้างไอายุธก็ไปเว้ย พี่ก่อนไปด้วยร้องไห้แล้วพี่ก็รู้ร้องไห้หมดเลยแล้วตากล้องยังร้องเลยพี่
ถามว่า Gen Z ควรจะเลือกดูเรื่องไหนก่อนเนี่ย ผมคิดว่า ให้เขากลับไปดู The Original Sadvertising แล้วก็ไล่ดูไป แล้วเขาจะรู้เองว่าเขาชอบหนังเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือบางคนผมเชื่อว่าเริ่มต้นดูตั้งแต่หนังเรื่อง Peace of Mind หลังจากนั้นผมคิดว่าเขาอาจจะไม่หยุดแล้วนั่งไล่ดูหนังแต่ละเรื่องของไทยประกันชีวิตไปเรื่อยๆ เพราะมันเหมือนกับว่า ได้ดูแล้วมันอิ่ม และอยากจะดูว่าไอ้หนังเรื่องต่อไปเนี่ยมันจะทำให้เขาอิ่มหรือเปล่า
ผมอยากให้คนดูกลับไปดู ตั้งแต่ Peace of Mind เป็นเรื่องแรก แล้วศึกษาประวัติศาสตร์ ผมว่าคุณจะได้เห็นความงดงามในการสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ที่ทำต่อเนื่องอย่างดีงามหลายๆทศวรรษ ด้วย masterpiece ทางความคิด และความละเมียดละไมในการที่จะทำให้คุณรู้สึกกับมัน การไล่ดูจาก Peace of Mind จนมาถึงแคมเปญปัจจุบันครบรอบ 80 ปีเนี่ย ผมว่ามันคือ แหล่งความรู้ชั้นเลิศอะ
ก็แล้วแต่เขา เขากดอันไหนก็ให้เขาดูอันนั้นก็ขอยืนยันตามเจตนารมณ์ที่เป็นคนทำ ผมบังคับให้พี่กินอะไรก่อนหลังไม่ได้หรอกฮะยกเว้นแต่ว่าพี่อยากกินอะไรพี่ก็หยิบอันนั้นอันนี้ด้วยความแบบ เคารพ คนดูจริงๆ
จริงๆอยากให้ดู ได้เรื่อง Peace of Mind นี่เป็นจุดเริ่มของทั้งหมดนะ หนุ่มสาว มีลูกจะเกิดชีวิตใหม่ โดยโครงเรื่องก็เสี่ยง ไปผ่าท้องกับหมอ ไอ้นี่เป็น controversial อีกแล้ว แล้วก็เป็น impact ด้วย คือมีครบเกือบทุกอย่างในเรื่องนี้ แล้วก็จบลงด้วยที่ว่า เรามีชีวิตเพื่ออะไร เปลี่ยนคำถามใหม่เป็นเรามีชีวิตเพื่อใคร